สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณนกอยู่ที่ ค่ะ ตอนนี้คุณนกอยู่ที่ หยุนไหลนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ขอแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าทุกๆท่านนะคะติดตามคลิปวิดีโอของคุณนกนะคะ มาถึงอำเภอปายนะคะ ขอแนะนำมาที่หยุนไหลนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะ โชว์ให้ดูเลยค่ะ สวยงดงามนะคะ หยุนไหลค่ะ ส่วนศาลาศาลาหมื่นลี้นั่นอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ติดตามคุณนกมาค่ะ ค่ะ ด้านล่างจะเป็นศา ศาลาหมื่นลี้นะคะ ถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะคะ คุณนกก็จะ โชว์เพื่อนๆเลยนะคะ จะจะเห็นวิวนะคะ ตอนนี้คุณนกยืนอยู่จุดสูงสุดนะคะ มีชื่อว่ายืนไหล <laughs> ถ้าถ้าถ้าคุณนกพูด ผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะมันเป็นภาษาจีนค่ะ ที่เห็นเบื้องล่างนะคะ นั่นก็คืออำเภอปายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณนกจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปด้านบนกันเลยนะคะ ค่ะ ตามคุณนกมาเลยค่ะ ขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะ ศาลายืนไหล เอาละ ตอนนี้คุณนกขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ให้ชมวิวข้างบนกันเลยนะคะ นี่คือข้างบนนะคะ ข้างบนค่ะ ขอแนะนำนะคะ ศาลายืนไหล <laughs> ไม่ทราบว่าคุณนกพูดถูกหรือเปล่า ถ้าพูดผิดก็ต้องขอขออภัยด้วยนะคะ มันเป็นภาษาจีน ค่ะด้านหลังคุณนกนะคะก็จะเป็นป้ายบอกทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ คุณนกขอแนะนำเลยนะคะถ้าทุกๆท่านมาถึงอำเภอปายนะคะ ก็ขึ้นมาบน บนนี้เลยนะคะทะเลหมอกหยุนไหล ถ้ามาช่วง หน้าหนาวเนาะของประเทศไทยมันหน้าหนาวก็จะมาชมทะเลหมอกที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะทะเลหมอกหยุนไหลนะคะแต่ที่คุณนกยืนอยู่ตอนนี้มันอากาศร้อนนะคะเพราะเป็นเวลา บ่ายสามนะคะค่อนข้างที่จะร้อนนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกๆท่านที่ชมคลิปของคุณนกอยู่นะคะก็ ถ้าจะมาก็ เชิญมาได้เลยนะคะมาจุดสูงสุดที่นี่กันเลยตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะถ้ามาช่วงเย็นนะคะถ้าจะให้คุณนกแนะนำก็คือให้มาช่วงเช้านะคะช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงเย็นก็ประมาณห้าโมงหกโมงอะค่ะแล้วช่วงเช้าก็ประมาณหกโมงนะคะหกโมงถึง ถึงไม่ไม่ไม่เกินสองโมงเช้านะคะก็ จะ อากาศก็จะเย็นนะคะ ค่ะ เบื้องหลังของคุณนกนะคะเมื่อทุกๆท่านขึ้นมาที่ ทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ ก็เบื้องหลังของคุณนกนะคะคือหนึ่งร้อยที่บอกรักนะคะนี่คือป้ายนะคะหนึ่งร้อยที่บอกรักแล้วก็ ยี่สิบ ที่ขอแต่งงาน สำหรับคู่รักนะคะที่มีความรักนะคะก็ขอให้ขึ้นมา อาบอกรักกันที่นี่เลยนะคะหนึ่งร้อยที่บอกรัก ยี่สิบที่ขอแต่งงานก็มาขอแต่งงานกันที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะได้พบกับความโรแมนติกถ้ามานะคะให้มาตอนเช้านะคะหกโมงแล้วก็ไม่เกินไม่เกินสองโมงเช้านะคะหรือว่าจะมาช่วงตอนเย็นค่ะตอนเย็นก็ห้าโมงห้าโมงหกโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณนกยังไม่ได้สอบถามนะคะว่าเขาปิดเวลาเท่าไหร่แต่คิดว่าคงไม่ปิดนะคะเพราะว่าบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวคุณนกจะให้ดูนะคะว่าเป็นบริเวณจุดกลางเต็นท์ด้วยนะคะถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะคะจุดกลางเต็นท์นี่อาจจะถ้าเรานำเต็นท์มาเองนะคะก็คงจะยี่เออสองร้อยสองร้อยเนาะถ้าเช่าเต็นท์นี่คุณนกคิดว่าคงจะประมาณสามร้อยหรือไม่ก็สี่ร้อยเดี๋ยวคุณนกจะเช็คข้อมูลอีกครั้งนะคะ ติดตามคุณนกต่อไปนะคะ ค่ะนี่ก็คือที่ท่องเที่ยวอีก อีกแห่งหนึ่งนะคะชื่อทะเลหมอกหยุนไหลนะคะเบื้องหลังของคุณนกนะคะก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะคะแล้วคุณนกจะโชว์ให้ให้เห็นทิวทัศน์ทุกคนเลยนะคะให้ให้ทุกท่านเห็นทิวทัศน์เลยนะคะว่า สวยงดงามขนาดไหนนะคะ คุณนกก็ จะโพสไปเรื่อยๆอ่าทุกท่านตามคุณนกมาเลยค่ะ ที่นี่นะคะคือทะเลสาบหยุนไหลนะคะ โชว์เพื่อนๆเพื่อนกันเลยค่ะ ทะเลสาบ แม่ไม่ใช่ ทะเลหมอกหยุนไหล ตอนนี้คุณนกเดินรอบๆนะคะ รอบๆบริเวณนะคะ เพราะคุณนกขึ้นมาจุดสูงสุดเลยนะคะ เพราะว่าด้านล่างก็จะเป็นอ่า ศาลาหมื่นลี้นะคะ แต่ข้างบนนี้จะเป็นทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ เพราะเป็นช่วงเวลาสามโมงกว่าๆนะคะ จะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่นะคะ นักท่องเที่ยวจะน้อยมาก สำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่มาถึงอำเภอปายแล้วนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ ถ้ามาก็มาช่วงเย็นนะคะ หรือไม่ก็ช่วงเช้านะคะ โอเค คันเซ คันเซเฮ อ๋อ ทักสุมิเก Thank you very much.
ค่ะ ตอนนี้คุณนก อยู่ จุดที่สูงสุดเลยนะนั่นคือทะเลทะเลทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ คุณนกขอแนะนำเลยนะคะทุกทุกท่านเมื่อมาถึงอำเภออำเภอปายนะคะคุณคุณทุกทุกท่านก็มาที่จุดจุดนี้เลยนะคะ ไปที่ไร่ไร่ชา ไร่ชาอะไรนะคุณนกจำไม่ได้เป็นภาษาจีนเนาะแล้วก็พอขึ้นมาชั้นที่สองก็จะเป็นศาลาศาลาหมื่นลี้ใช่ไหมคะอันนี้คือจุดที่สามนี่ก็คือทะเลหมอกหยุนไหลนะคะคือ ทุกทุกท่านนะคะตรงตรงออกมาเลยจากอำเภอปายนะคะมาจุดจุดนี้นะคะก็จะมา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 บริเวณภูเขาลูกนี้นะคะก็จะได้ที่ท่องเที่ยวสามสามที่เลยนะคะ ก็ เพื่อนๆขอแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าเพราะว่ามันเป็นสถานที่ สวยงามมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะเห็น ทิวทัศน์นะคะทัศนียภาพนะคะของ ภูเขาที่สลับซับซ้อนนะคะแล้วก็เบื้องล่างก็คืออำเภอปายนะคะเบื้องหลังของคุณนกนะคะทุกท่านจะเห็นแล้วใช่ไหมคะอำเภอปายนะคะ สวยเป็นทิวทัศน์ที่สวยมากๆคุณนกขอแนะนำนะคะถ้ามาก็มาช่วงเย็นๆนะคะเย็นๆหน่อยเพราะตอนนี้คุณนกอยู่ในช่วงสามโมงกว่าๆจะร้อนมากนะคะคุณนกต้องหลบมุมนะคะสังเกตนะคะว่าคุณนกเหงื่อท่วมเลยแล้วก็แล้วก็มาตอนเช้า นะคะขอแนะนำนะคะแล้วก็ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะติดตามคุณนกต่อไปนะคะว่าพรุ่งนี้คุณพาคุณนกจะพา ทุกท่านไปท่องเที่ยวที่ไหนเราไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันนะคะ คลิปต่อๆไปค่ะ